ส่อง สิบ ฟีเจอร์ iOS 16 น่าอัปเดตไหม แล้ว iPhone รุ่นไหนได้ไปต่อบ้าง iOS 16 นะคะ ปล่อยตัว beta สำหรับนักพัฒนามาแล้ว จากที่มิล่าดูดูมาเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำงาน และก็สุขภาพต่างๆเนี่ยไม่ต่างจากเดิมมาก และสิ่งที่ว้าวพอสมควรเลยนะคะ คือเราสามารถ customize หน้าจอ Lock Screen ได้นะ เนี่ยเป็นสิ่งที่คนหันไปใช้ Android เลยค่ะ แล้วถามว่ามีฟีเจอร์ไหนที่แบบเด่นๆ ว้าวๆบ้างนะคะ คลิปนี้ไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ความสวยงามเลยนะคะของ iOS 16 เวอร์ชันใหม่ค่ะ นั่นก็คือ Lock Screen นั่นเอง รอบนี้นะคะ Apple เนี่ยเขางัดสิ่งที่ Android เขาเกทับมาตลอดหลายปี นั่นก็คือตกแต่งหน้า Lock Screen ได้แล้ว วิธีใช้งานเลยนะคะ ก็คือเรากดค้างที่หน้าจออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดที่ Customize ค่ะ นี่เราสามารถปรับแต่งฟอนต์ได้นะคะ หรือว่าสีเวลา หรือว่าจะใส่ widget นะคะ พวกสภาพอากาศ แล้วก็พวกแอปต่างๆเนี่ยดูได้แบบ real time เลยนะ พวกหุ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถปรับรูปแบบหน้าตาของ lock screen ในแบบที่เราชอบได้ด้วยนะ เป็นแบบอีโมจิก็ได้ น่ารักมาก เอานี้ละกัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่มีติดอยู่นิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราตั้งรหัสเนี่ย คือเราไม่สามารถ customize แบบที่มิล่าทำให้ดูเมื่อกี้ได้นะ ต้อง unlock ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยไปปรับแต่งใน setting อีกทีหนึ่ง ถัดมานะคะเป็นเรื่องของ notification นั่นเอง เขาย้ายแจ้งเตือนเนี่ยไปอยู่ด้านล่างแล้วนะคะทำให้มันดูสบายตามากขึ้น แล้วก็เห็นหน้าจอ lock screen สวยๆ ของเราแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือสามารถสแกน Face ไอ ดี เนี่ยแบบแนวนอนได้เพิ่งตื่นนอนมาเลยง่วงยังไม่อยากลุกใช่ไหม คือเรายกมือถือขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บ อ่า ก็คือสแกนได้เลย อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือ Focus Mode ค่ะ คือเราเนี่ยสามารถกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วพวกนี้เนี่ยเขาจะไป sync กับหน้าจอ Lock Screen ของเราค่ะ อย่างเช่น เวลาทำงานนะคะ เราจะเปิดโหมด Work นะคะ ก็คือมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าเวลาเราเลิกงานนะคะ เราก็ตั้งเป็นโหมด Personal เนี่ยก็จะเป็น Lock Screen อีกแบบหนึ่งค่ะ หัวข้อที่ สอง เสริมการทำงานบน iPhone ให้ราบรื่นยิ่งขึ้น รอบนี้นะคะ Dictation เนี่ยสามารถพูดไปแล้วก็พิมพ์ไปคีย์บอร์ดไม่หายแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เวลาเราใช้ฟีเจอร์พิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยคีย์บอร์ดเขาจะหายไปใช่ไหม แต่รอบนี้นะคะ iOS 16 เนี่ยเขาปรับให้เวลาเราใช้ฟีเจอร์พิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยคีย์บอร์ดก็ยังอยู่ iMessage และก็ Mail เนี่ยก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะคะ Mail เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ได้รับการอัปเกรดใน iOS 16 ค่ะ คือเราเนี่ยสามารถ unsend อีเมลได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะ ได้แค่ภายใน เจ็ดถึงสิบ วิเท่านั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือมีฟีเจอร์ Remind ด้วย อย่างเวลาเราทำงานอยู่ มีอีเมลจากที่ทำงานที่อื่นมาเรียกเราไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้ที่ทำงานเรารู้เนี่ย เราก็ตั้ง Remind ให้อีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยค่อยกลับมาอ่านก็ได้ค่ะ ส่วน iMessage นะคะ สามารถ edit ข้อความได้นะ เผื่อเราแบบพิมพ์ผิดเนี่ยเราก็แก้ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยัง unsend ข้อความได้สมมติแอบแบบว่าซุบซิบนินทาใครอยู่แล้วส่งไปผิดอย่างเงี้ย เฮ้ยจะต้องรีบกด unsend ต้องเร็วให้ภายใน สิบห้า วินะคะ แต่ว่า ต้องเป็นคนที่ใช้ iOS 16 ด้วยกันนะ ถ้าเกิดว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาใช้ iOS สิบห้า เนี่ย อันนี้ก็คือไม่มีผลอะไรเลยนะ อันนี้เนี่ยก็แอบน่าเสียดายนิดนึงค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์ Unread ค่ะ สมมุติมีเพื่อนทักมาในตอนที่เราเนี่ยไม่สะดวกที่จะเข้าไปกดอ่านเนี่ย อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยกลับมาอ่านทีหลังได้ค่ะ Live Text รองรับวิดีโอได้แล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ Live Text เนี่ยเขารองรับแค่แบบภาพนิ่งเท่านั้นนะ แต่ว่า iOS 16 เนี่ยเราสามารถคัดลอกข้อความผ่านวิดีโอได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องเป็นวิดีโอในเครื่องเท่านั้นนะ ถ้าเป็นแบบเอามาจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไม่ได้นะคะ ไดคัดรูปอะไรก็ได้เพียงใช้นิ้วแตะ คือปกติเนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยเราต้องโหลดแอปเพิ่มใช่ป่ะ คอยมาลากเส้นอะไรอย่างงี้ คือตอนนี้นะคะเราสามารถทำได้ง่าย ๆเลย วิธีเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะ คือเราเนี่ยก็กดค้างอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็ลากออกมาปุ๊บ อาจจะเอาไปไว้ในแอปโน้ตแบบนี้ หรือว่าแอป iMessage ก็ได้แบบง่ายมาก อันนี้คือถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ใช้ Face ไอ ดี หรือว่า Touch ไอ ดี ในการปลดล็อกอัลบั้มที่ซ่อนหรือว่าอัลบั้มที่ลบไปได้ ถ้าจะเข้าไปดูรูปภาพนะคะ ที่อยู่ในอัลบั้มที่ซ่อนไว้หรือว่าอัลบั้มที่เราเพิ่งลบไปเนี่ย คือเราต้องปลดล็อกด้วยการใช้ Face ไอ ดี หรือว่า Touch ไอ ดี นะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราจะซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์คุณแม่อย่างเงี้ยแบบมีสลิปโอนเงินหรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆนะคือเราเนี่ยป้องกันไม่ให้คุณแม่เข้ามาแอบดูได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะไปกดดูรูปภาพที่ซ่อนอยู่นะคะ หรือว่าอัลบั้มที่เพิ่งลบไปเนี่ย จะต้องปลดล็อกผ่าน Face ไอ ดี หรือว่า Touch ไอ ดี เท่านั้นนะคะอ่ะสมมตินะ ถ้าเกิดว่าเรามีรูปบัตรประชาชนของเรา หรือว่าเอกสารสำคัญอะไรต่างๆ ก็จะเป็นการป้องกันคนมาแอบดูข้อมูลส่วนตัวของเราได้ในระดับหนึ่งค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ สมมุตินะคะมิล่าต้องไปส่งคุณพ่อคุณแม่ที่ห้างใช่ไหมมิล่าก็เลือกเลยอ่ะใช้เวลาในการเดินทางจากที่นี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แต่หลังจากนั้นเนี่ยมิล่ามีนัดคุณหมอต่อใช่ไหมก็กดตรง Add Stop นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกโรงพยาบาลค่ะ เขาก็จะคำนวณออกมาให้เลยนะว่าเวลาทั้งหมดเนี่ยเป็น สามสิบสอง นาทีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เหมาะกับสายออกทริปมาก ๆ เลย เวลาเดินทางเนี่ยอาจจะแบบอยากไปแวะทานข้าวที่นี่ ต้องไปถ่ายรูปที่นั่น หรือว่าต้องไปซื้อของฝากที่นี่นะคะ ก็คือ Add Stop ได้หมดเลย เขาก็จะคำนวณเวลาออกมาให้หมดเลยว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง หรือว่าอาจจะเป็นวันไปเลยก็ได้ค่ะ Share Photo Library ตอนนี้นะคะเราไม่ต้อง AirDrop หรือว่าสร้างอัลบั้มใน ไลน์ แล้วนะ เพราะตอนนี้นะคะ Apple เนี่ยเขามีฟีเจอร์ iCloud Share Photo Library แล้วนะคะ เราสามารถแชร์ได้สูงสุดถึง หก คนเลย สมมุตินะเวลาเราถ่ายรูปแบบน้องหมาน้องแมวในบ้านอยากให้คนในครอบครัวดูใช่ไหมคะ เราก็แค่ถ่ายรูปปุ๊บ แล้วก็อัปโหลดแชร์ให้คนในครอบครัวได้ทันทีเลยค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ อันนี้มีล่าชอบมาก ๆ เลยคือฟีเจอร์เตือนให้เรากินยาค่ะ ใน Health เนี่ยเขาก็มีโหมด medication นะคะ คือเป็นการเตือนให้เราเนี่ยทานยาให้ตรงเวลาค่ะ อันนี้เนี่ยคือเราสามารถเพิ่มชื่อยาของเราสรรพคุณแล้วก็มิลลิกรัมเข้าไปได้เลย หรือว่าจะเป็นยายี่ห้ออื่น ๆ ได้อีกนะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องทานยาเป็นประจำนะ หรือว่าอาจจะมียาแก้อักเสบที่ต้องทานให้ต่อเนื่องจนหมด อันนี้เนี่ยถือว่าช่วยได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ และสำหรับ iPhone ที่ได้ไปต่อใน iOS 16 นะคะ นั่นก็คือ iPhone แปด ขึ้นไปนั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะอยากลองโหลดตัว beta มาใช้นะเขาก็จะเปิดให้เราโหลดเนี่ยได้ในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนตัวเต็มเนี่ยก็จะมาในเดือนกันยายนหลังเปิดตัว iPhone 14 ค่ะ สรุปนะคะถ้าถามว่ามีล่าเนี่ยชอบฟีเจอร์ไหนเป็นพิเศษนะ นี่แอบชอบตรงที่แบบเขาแจ้งเตือนกินยา เพราะว่ามันช่วยเราได้มากเลยนะ ถ้าเราทานยาตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญค่ะ แต่ที่รู้สึกว่ายังขาดขาดนิดนึงนะ เป็นเรื่องของ Live Text Video นะ แบบยังทำใน YouTube ไม่ได้ก็รอดูกันต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง LDA World ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย